ตูนตันทีวี
สวัสดีครับน้องๆกัปตันเล่นอะไรอยู่ครับ
โอ้ โอ้ ทำหมดแล้ว
มีปลาอะไรเนี่ย อุ้ยกระดิกได้ด้วย อุ้ยพ่อมาให้แล้วอุ้ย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 จับปลาจับปลาโอ้โหปลาอะไรเนี่ย โอ้กระดิกใหญ่เลยกัปตัน ปลาตะเพียนกับปลาการ์ตูนปลานีโม่ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยอ้าวฉันตายแล้ว ปลาไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย กัปตัน โอ้ย อุ้ยปลากระดิกปลากระดิกปลากระดิกไหนไหนไหนแม่ดูขอดูหน่อยสิ โอ้ กัปตันจะเอาปลาไปทำอะไรลูก กระดิกใหญ่เลยกระดิกใหญ่เลยกระดิกใหญ่เลยโอ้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 กัปตันช่วยฉันด้วยกัปตันช่วยฉันด้วย
เขาตายแล้ว
โอ้กัปตันช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ฉันอยากไปลงในน้ำฉันอยากไปลงในน้ำหรือเปล่าโอ้ยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย กัปตันทำอะไรฉันกัปตันทำอะไรฉัน เออจุ๊บฉันหน่อยฉันกลายเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่า โอ้ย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  นี่แน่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 ตบหน้ากัปตันดีกว่าตบหน้ากัปตันดีกว่า นี่แน่นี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 ่
โอ้ฉันรู้ตายแล้ว
อะไรนะ มันตายแล้วเหรอ โอ้ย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 กระดิกใหญ่เลยกัปตันกระดิกใหญ่เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องๆมาแล้วมาแล้วปลามากัปตันไปจับปลามาจากไหนครับ
แล้วห้องพ่อ
ไปจับปลามาจากห้องพ่อโอ้โหปลานี้สุดยอดเลย มาจากห้องพ่อได้ด้วยไหนแม่ขอดูมั่งดิ แม่ขอดูหน่อยดิโอ้โหโอ้ยพ่อแม่จับมันกระดิกแล้วก็กระดิกโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าปลาเจ้าปลาเจ้าจะไปไหนบอกมาสิ น้องๆช่วยปลาด้วย
โอ้โห
กัปตันมันจับมาช่วยพี่ปลาด้วยน้องๆเอากัปตันจับไปอีกแล้วอันนี้ปลานีโม่ น้องๆโอ้ ไหนมาพูดกับเพื่อนๆหน่อยสิ เพื่อนๆช่วยปลานีโม่หน่อยอ๋อปลานีโม่โดนกัปตันจับมา โอ้กัปตันจับปลานีโม่มา อ๋อโอ้ เจ้าปลานีโม่ อ๋อกัปตันจับมาแกล้งเหรอลูก กัปตันแกล้งปลาไหมครับ
แก้ป่า
แกล้งมาเหรอ
ให้เด็กติดติดติดบอกกัน
โอ้ มันกระดิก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 
อ๋ออันนี้ นี่ตายแล้ว
อ่าตายแล้ว
โอ้ยมันเพื่อนตายแล้ว
เพื่อนๆตายแล้วโอ้ปลามาหาแม่เห็นไหมปลารักแม่เห็นไหม กัปตันปลารักแม่ไหมปลาโอ้นี่ไงน้องๆปลาฉลามมาแล้วเพื่อนๆโอ้โหโอ้ช่วยฉันด้วยกัปตันไปจับปลาฉลามมา
ข้าจะกินเจ้านะกัปตันไปจับข้ามาทำไมเออไปจับข้ามาทำไม
โอ้กัปตันเอาไดโนเสาร์มาสู้กับฉันเหรอ โอ้อย่านะอย่านะไดโนเสาร์มาลงในทะเลน้ำลึกเหรอนี่แน่ข้าจะกระดิกกระดิกกระดิก โอ้ยข้าอยู่บนบกข้าสู้ไดโนเสาร์ของเจ้าไม่ได้นะ เจ้ากัปตันข้าสู้ไดโนเสาร์ของเจ้าไม่ได้เลย โอ้ไดโนเสาร์ก็ร้องแบตเตอรี่หมดนะน้องๆเดี๋ยวแม่ชาร์จให้กัปตันแม่กำลังชาร์จอยู่มันสามารถถอดได้นะคะแบตเตอรี่อยู่ในนี้เห็นไหม
พ่อเออ พ่อจะรีบไปไหน
นี่มันใส่ไปได้นะมันมีที่ชาร์จอยู่ในนี้แล้วก็เราใส่ไปนะคะนี่แล้วมันก็จะจะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอย่างนี้ตุ้ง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 อย่างนี้นะคะนี่
พ่อจะรีบไปไหนเนี่ย
นู่นกัปตันโอ้ยตีหน้าใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยปลานีโมตีหน้าเลยโอ้โหปลานีโมตีหน้าอ่ะอ่ะแตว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  ไดโนเสาร์ก็ร้องกินพืช
เอา
เจ้ากินพืชตัวนี้ทำอะไรดี นี่นี่นี่ตีกับตันใหญ่เลย
มือไปหาแม่แล้ว
อะไรนะครับโอ้ไดโนเสาร์เดินมาหาแม่เหรอ แบคคิโอซอรัสเจ้ามานี่มา นี่มาหาแม่ใหญ่เลย มาหาแม่เลย มาหาแม่มาเร็วโอ้น่ารักจังเลยไดโนเสาร์ตัวนี้นะคะเพื่อนๆมันสามารถไข่ได้ด้วยนะแต่ว่ากัปตันเล่นมันพัง เล่นสาหัสสากัน นี่ที่จริงแล้วก็ตรงนี้นะคะน้องๆมันจะฉายเป็นภาพเอ่อสไลด์ได้ด้วยนะมันจะมีไฟอย่างเงี้ยเนี่ยกับมันจะมีเป็นรูปไดโนเสาร์ลงมาแต่ว่า กัปตันทำมันพังหมดแล้ว กัปตันทำพังแล้วค่ะลูกมันไม่มีภาพฉายออกมาแล้ว อืมไข่มันก็ไม่ไข่แล้วเพราะกัปตันทำมันพัง
สองใบเท่าไหร่หลายล้าน
กัปตันทำมันพังหมดเลยนะคะ
มาเร็ว
โอ้เจ้ามังกรเจ้ามังกรมากินปลาด้วยเหรอเจ้ามังกร มังกรสู้กัน มังกรอย่าทำร้ายแบคคิโอซอรัสนะกัปตันเปิดมังกรแล้วครับกัปตันเปิดมังกรแล้ว โอ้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 สู้กันแล้วโอ้ปลาก็กระดิ้นใหญ่เลยโอ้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  ปลาตัวนี้นอนตายแน่นิ่งโดนมังกรจับไปกินแล้วเอาไปเลยปลาตะเพียน โอ้สู้กันแล้วนะครับสู้กันแล้วน้องๆโอ้มังกรมาแล้วแบคคิโอซอรัสก็ไม่ยอม เจ้ามังกรก็ไม่ยอม นั่นมาแล้วเจ้าปลาก็กระดุกกระดิกไม่ยอมกันทีเดียว ไม่ยอมกันเลย ฉันไม่ยอมแกหรอกเจ้าปลาไปแล้ว เจ้ามังกรก็ไม่ยอมเจ้ามังกรก็ไม่ยอมเจ้ามังกรจะเดินไปกินปลาแล้วมังกรก็ตีปีกโอ้ยปลามาหาแล้วเจ้ามังกรก็ตีปีกเจ้ามังกรตีปีกจะมากินปลาแล้วต่อเกิดการต่อสู้กันแล้ว
โอ้ย
นู่นปลานีโมกับปลาฉลามเอไปแล้ว มังกรเดินมาหาปลาตะเพียนโอ้มังกรกินปลาตะเพียนโอ้ปลาตะเพียนก็ดิ้น ดิ้นกันไป มาแล้ว มาแล้วไหนไหนไหนให้ปลากินไหมเอาปลาร้องแล้ว
ปลาลง ปลาลง
เจ้ามังกรกินปลาปลาร้องเหรอ นี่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 ไปไปไปเอาไปเลยเจ้ามังกรเอาไปเลยอย่ามาหาฉันนะฉันไม่ฉันไม่ชอบมังกรเอาไป
น้อง
โอ้กินปลาโอ้มังกรสู้กับปลาเจ้าปลาไปแล้วน้องๆเจ้าปลาไปแล้วไปแล้วไปนี่ไปนี่ไปนี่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 ตบมังกรเลยตบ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  นี่แน่นี่แน่ โอ้แบ็คคิโอแบ็คคิโอสล็อตหางหลุดไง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 
ตัวร้ายแม่
ต่อได้ครับกัปตันใส่เลยนั่นไงใส่อย่างนั้นเลยต่อหางมันได้เห็นไหม เอาใส่ไปเลย
มันถือไม่ได้อะ
ใช่ครับใส่อย่างนี้เลยครับเอาใส่เลยเห็นไหมใส่ได้แล้วกัปตันเก่งมาก อุ้ยกัปตันซ่อมได้แล้วครับ นี่ เห็นไหมไปแล้วไปกับมังกรแล้วแบคคิโอซอรัส ไปแล้วไปกับมังกรแล้ว และแล้วปลาก็ตายอย่างเกลื่อนกลาดกันหมดแล้ว พอมังกรมาปลาตายหมดเลยเจ้ามังกรมาแบคคิโอซอรัสมาปกป้องน้องปลา
มันจะได้หนึ่งเดียว
อย่านะอย่ามาทำร้ายน้องปลาของฉันเจ้ามังกรอย่ามาทำร้ายปลาของฉันนะ ไม่ได้ข้าจะกินปลาไม่ได
โยโย้โย
โอ้ปลาฉลามบินได้มาตีมังกร โอ้ไปแล้วเจ้าแบคคิโอซอรัสกำลังต่อสู้กับเจ้ามังกรอยู่เพื่อแบคคิโอซอรัสจะปกป้องเจ้าปลาแต่เจ้ามังกรเนี่ยมันจะมากินปลา มันจะมากินปลาแล้วน้องๆ
พ่อ
มันต่อสู้กันแล้ว มันต่อสู้กันแล้ว โอ้เกิดการต่อสู้อย่างกันอย่างดุเดือด
กลับมาแล้วตัว
กัปตันเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดโอ้กัปตันแล้วเจ้ากัปตันก็แย่งปลาไปเจ้าแบคคิโอซอรัสก็กำลังต่อสู้กับมังกรอยู่โอ้โห กำลังดังเชิงกันอยู่นะ ทำยังไงดีโอ้มันกำลังต่อสู้กันอยู่
โอ้ มันเป็นยังไง
โอ้เจ้าปลาฉลามหนีไปได้แล้วนี่โอ้โห แบคคิโอซอรัสก็ไม่ยอมเจ้ามังกรก็ไม่ยอมโอ้ ข้าไม่ยอมหรอกข้าไม่ยอมหรอก อย่ามาแย่งปลาของฉันฉันไม่ยอม อย่านะเจ้ามังกรอย่านะเจ้ามังกร ฉันไม่ให้กินปลาฉันจะช่วยเหลือชีวิตของพวกมันอย่านะไปเลย
มังกรข้าไม่ยอมข้าไม่ยอม
โอ้แบทแมนเจ้าแบทแมนเจ้ามาช่วยเจ้าแบคคิโอซอรัสเหรอ โอเคมาช่วยเลยเร็วมาช่วยเร็วแบทแมนสไปเดอร์แมนไม่ใช่แบทแมนโอ้สไปเดอร์แมนมาช่วยคือฮีโร่ของแท้แยกกันนี่แน่เอาแย่กัปตันแย่แล้วแย่สไปเดอร์แมนกัปตันแล้วการต่อสู้ครั้งนี้ก็จบด้วยสไปเดอร์แมนกัปตันก็มาช่วยเจ้ามังกรกับเจ้าแบรคิโอซอรัสได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ช่วยปลาไว้เพราะเจ้าแบทแมนกัปตัน เอาละภารกิจเสร็จแล้ว bye bye เพื่อนๆเร็ว อุ้ยไม่ปลายหนูเอาไปเอาบอกลาเพื่อนๆก่อน
บา
bye bye เพื่อนๆอย่าลืมอะไรหันมาก่อนเพื่อนๆอย่าลืม
ย กด
ไลค์
ไอ
กด
กด
แชร์
เอ
แล้วก็กดกระดิ่ง
ดิง
กิ้ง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 ให้กับตันนะคะ
ดิง
bye bye